ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะคะ ก็เริ่มงานกันต่อเลยนะคะ
มือใหญ่
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ
ปลาได้ใหญ่
ก็เชื่อมเหล็กนะคะ
มีมองผิว
ลุยงานต่อเลย
เสริมเข้าไปนะ
มันแขน
ตรงไอ้
มันจะบอกไม่ข้าว
คานนะคะ เพื่อที่จะให้มัน
ใหญ่กว่า
แน่นหนาเนาะ ตรงเสานะคะ
มีแต่
ก็
อย่าเดาอย่าเดา
ทั้งเชื่อมเหล็กคานนะคะ แล้วก็ เข้าแบบ ไว้เนาะ
บอกว่า โอ้ ใหญ่เลย ง่ายง่าย
แม่นี่เข้าไหม้บ่
ก็ไม่เข้ากลาง
ข้าวเหนียวน้องคายบ่หรือว่าหยัง
จับขอกะมานำกระเจ้า
อืม ข้าวไหม้นะแซ่โดนลายกับบดีเหนียว
อืมจังน้อยจังมา
นึ่งโดนลายกับเหนียว ข้าวเก่าเจ้าก็เต็มกระติบอยู่เลยนะ
โอ้ มีช้างด้วย
ใช่ ค่อยยกลังมาเลยแต่ค่อยไม่ได้เอาออกมาเที่ยวหรอก
ห่างมันสามเชือก
ช้างน่ะ
ไหนโชว์โชว์ช้างก่อน
ช้างน่ะเจ้าเจ้าก้าวมันต้องโดนปรับอยู่แล้ว เพราะว่ามันลืมเวลา
โอ้ตายแล้วพี่กัปตันแบบถึงกับไม่กล้ารับอ่ะ
กัปตันน่าจะประมาณลังกว่าแล้ว
เออ
<laughs>
คุณผิดนัด คุณลืมดูเวลา หรือว่าคุณไม่ดูเวลา
ทำงานในร่มเลยพี่น้องเอ้ยสบายสบาย
ยามเฮ็ดอยู่ค่ะ มีออกบ่แม่
มีมี
นี่
น้ำคันหน้าเนี่ย
มี
บ่
มีบ่หลายเดี๋ยวนี้นะคือแต่เก้า
นี่ เอฟ ซี ท่านเราทำงานในร่มเนาะ
แต่เก้ามาออกหลายเขา
นะ
มามาตู้ตู้เชื่อมมา
บ่มีคนกิน
ลวดเชื่อมลวดเชื่อม
เดี๋ยวนี้โลละร้อยหรือบ่มีเม็ด
เอาลวดเสียมมาให้หน่อย
ย่ามฝนตกในหลังเฮือนหนูนี่ย่างนี่ได้กินเป็นหม้อใหญ่
นี่เอฟ ซี ท่านนะน้องผมก็ทำงานในร่มเนาะ
เพราะมันมีแต่พันอันต้น
ปกติจะตากแดดร้อนค่ะ
คนเขาหาขายเนาะ
อื ม
ปัจจุบันก็บ่มีไผหาขาย
นี่มีแต่อยู่ในร่มน้อยๆเห็นได้ขาวขาวขึ้นนี่
โลละร้อยเดี๋ยวนี้แต่เก้าก็บ่มีคนซื้อได้
อาบน้ำแร่
หน้า หน้าดูผ่องใส
เห็ดขมนะมันเป็นยาได้
อืม
อาบน้ำแร่แช่น้ำนม
มันเป็นยาพวกเป็นเบาหวานเป็นหยังเขาก็กิน
โอ้
อืม
นี่อันผู้นี้นะจำเจียวกิน
นี่เอฟ ซี เรื่องห้องน้ำเนี่ยแต่เรามีคลิปนี้มีคลิปห้องน้ำครับ
มันกินแล้วมันละขมปากเนาะยังออก มัน หอมไม่ค่อยกิน
ใช่
เพราะฉะนั้น เราจะไปหาทำห้องน้ำ
ไม่ได้ว่าน้
อืม
นะครับแผนงานของเราคือเราคิดตรงกัน เอฟ ซี เราเสร็จธุระก็คือเราทำบ้านของพวกเราเสร็จกันแล้ว เรามีแผนที่จะ ไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ที่ไม่มีบ้านไม่มีอะไรเราก็จะไปช่วย
แพง
จะเบิ่งนี่ประตูหนีบเมื่อวานนี่
ทำห้องน้ำทำบ้าน
ถูกต้อง
แม่
ให้อยู่
เขียวหมด ประตูหนีบ
นะครับเราก็จะทำตามกำลังที่เรามีนี่แหละ เอฟ ซี ท่านนะ นะครับ เพราะฉะนั้นนะ หลังจากที่เราทำบ้านทำอะไรเสร็จเรา เอ่อจะลุย ช่วยเหลือสังคมต่อนะครับทำดีต่อไป นะครับอย่าได้กลัว นะ
น้องก็พึ่งแต่สงสารน้องก็ตั้งน้ำให้มันกินไป
แต่ว่าเร็วๆนี้ถ้าไปบ้านผมผมจะพาสู่ปลานะ เอฟ ซี
โอ้ตั้งน้ำเอาเพื่อน
จะพาสู่ปลา
กินน้ำเหรอ มันก็ขอบคุณให้มันเงือกหัวทุบบับอะไร
อ่า โอ้ทำแบบนั้นเลยเนาะช่างพงมาทานดีเนาะ
อืม
เชื่อมอ้อมหากันเลย ย้ำว่าอุปกรณ์ที่ช่างพงซื้อมาเนี่ยใหม่ทุกชิ้นเลยนะ เอฟ ซี ท่านอ่ะ ผมสังเกตดูค้อนตียังไม่ได้ใช้งานเลยนะ เอฟ ซี ยังไม่มีรอย นะครับ ของใหม่ของใหม่
อืม
ค้อนตีนี่ งัดออกจาก ลังเมื่อกี้นี้โอ้โหยังเหม็นผิวใหม่อยู่เลยนะ เอฟ ซี งานนี้ผมบอกตรงว่าพร้อมที่จะรับเหมาก่อสร้าง
ต้อง
นะครับอาจจะเป็นบริษัทสีสหายรับเหมาทั่วอาณาจักร อ่า
อืมเอาไป
อาจจะเป็นไปได้
มันต่อจอหมองเลยปะวะ
งานสบายเสร็จชาตินี้
ก็เลยค่ะ มันเป็นยังเจ็บเจ็บคัน
นะก็ อันนี้อันนี้เป็นคำขวัญเนาะ
คัน เจ็บหน่อยนึงเลยคัน
คำขวัญนะบอก
ใช่ สบายสบายงานเสร็จชาตินี้ <laughs> เพราะพวกเราจะทำไปถ่ายไปนะ
อืม
เอฟ ซี
ทำแบบสบายสบาย
มีแผนนะจะไปรับเหมาก่อสร้างนะ เอฟ ซี
เขาเขาเรียกว่ามี plan ไม่ใช่เหรอ
นะ ตอนนี้ผมหลบดีกว่าเพราะว่าควันมันไปทางโน้นนะ เอฟ ซีท่าน
อันสายมันสั้นปักเลย ต้องเป็นปักยาวกว่านี้
อืมมาทานมาทาน ผมบอกตรงว่าอันนี้เป็นผลงานชิ้นโบแดงเลยนะ เอฟ ซี
ตัวเหลืองนะตัวส้มมัน
ไม่แน่นะจบงานนี้เราอาจจะมีงานเยอะกว่าเดิมก็ได้
น้องตัวนี้คนนึงก็ไปเล่นอยู่รถบ่ไปเล่นเลี้ยงของบ่
อืม
เนาะ
เล่ไปเสิร์ฟเอง
เดี๋ยว เอาไม้มา
นี่ไปเล่นดินจ้ะ
ไปเดี๋ยวผมจะไปตีแบบก่อน เอฟ ซี ท่านนะ ก็จบคลิปเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวไปตีแบบก่อน
ไอ้รถแล้วตัวไหน
โอ้ยก้าวนี่นี่นี่เสียบ
ฮะ
เดินเดินรถ
มาซ้ำลงนี่ต่อมา
มาทาน
ลงลงลง
เอาเสียมมา
ไม่ ไม่ยับเข้าไป มีความมีความมีความ มีความอยู่
เข้าแบบทันทีเลยนะคะ
ไล่ ยัง
อืม
ยังล่ะ
นี่เอาลองหน่อย
อืมจับ
อืม เดี๋ยว เดี๋ยว เอาลองก่อน เอาเอาหินมาเลยโกก็ได้
ครับก้อนหิน นะเอาตัวนี้ลงก่อนไหมเนี่ย
เอาเลย
ได้เลยปะ
ไปทั้งฝุ่น
เอาดินมาโรยใส่เลย
มาโรย
อืมรอบ
นอกก้อนหิน
มาทาน
เข้าแบบ
ใครอยากขึ้นคานมาเลยนะ
อืม
คงไม่มีเนาะได้ผัวกันหมดแล้ว
อืม
ก็ถ้ายายละมาก็ยายละ
อืม เสียมไหมเสียมไหมผมว่าเสียมดีกว่านะ
แบบนะคะ
ว่าน่าจะเสียมดีกว่านะ
แล้วก็ ถ้าเข้าแบบเสร็จก็จะเริ่มการผสม
เอานี้เลย
อันนี้นะ
ปูนแล้วก็เท
มันจะไม่สวยนะ
เทแบบเลยเนาะ
อ่าเสียม
เทคานเลยนะคะ
นะพอแล้ว เพราะอะไรนี่
คะแนนก็
ไม่ใช่แผนกเตะนะ พวกไม่ได้หรอก
พอ พอแล้วตอนนั้นแหละ
มาทาน
เน็กเซเน็กซอก
เฮ้ยเกือบได้เหมือนเดิม
ทั้งแซะทั้งแงะทั้งเซาะ
นี่แหละเอาแบบนี้แหละ
อ้าว เจ้าก้าวก็เป็นคนถมเข้าไปพี่น้อง
มาทานมาทาน
มาทาน อืม
มาตรฐานพี่น้อง เจ้าปอนก็หาหลักเป๊กไว้อย่างดีนะคะ
ว้า
หลักเป๊กนั่นก็ใช่ใช่ว่าจะเอา
หมดแล้วบอกละเป๊ก
ก็ถ้ามันไม่พอก็ไปเอาไม้ขึ้นมาตัด
มาจากไหนนะ มันก็เป็นไม้ ไม้หมากอะไรนะ ที่เรากินตามตะไคร้อ่ะ
นู่นพี่นายอยู่ฝั่งโน้น
หืม กระถินบอก
ไม่ หมากอะไรนั่นน่ะ อย่าพูดถึงเรื่องกฐิน
อืม กระถินมันรู้ว่าเออ พูดถึงกระถินมันเสียว
มันผ่านไปแล้วเรื่องกฐิน
มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป
อันนี้บอกมาทั่วแฮ
เออ
อืม
พูดถึงกระถินอยู่ได้อะ
บ่มีบ่มากมันก่อน
เอาไปกินอะไรอีก
หากินเล่นเนี่ยนะ
มันฝาด
แกงเสือเขียดน้อยมีเขียดน้อยอยู่บ่อยู่บ้านโตนี่
เข้าแบบนะพี่เนาะ โอ้ยเฮาสิพาไปการเฮินเฮา
ไปก้าน
ก็ไปก้านนั่นล่ะ
อ่ะเข้าแบบนะคะแล้วก็เตรียม
ตอนแรกหมอเด้หลังเฮิร์นนะ
อ๋อ
แล้วทีนี้
กลางเต็นท์แล้วก็ก้านเกียด
ต้องผสมปูนแล้วนะคะ
ไม่มันก็เป็นนั่นอีกทั้งหมด
พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
เอาดินใส่เอาดินใส่นี่